สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ผมจะมา แจ้งข่าวพี่น้องนะครับ บางท่านยังไม่รู้วิธีสั่งจองวัตถุมงคล <laughs> ว่าต้องทำยังไงนะครับ บางคนสอบถามมามีเก็บเงินปลายทางไหม ทางวัดไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ วิธีสั่งจองวัตถุมงคลของวัด ต้องโอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่ออย่างเดียวนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่อ โดยการ แอดไลน์มานะครับ แอดไลน์ของวัดมาเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก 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 หนึ่ง แล้วก็มี หก สอง หก สาม หก สี่ สี่หมายเลขนะครับ สี่หมายเลข ก็จะมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ เบอร์ประชาสัมพันธ์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก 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 สอง นะครับ อันนั้นเป็นเบอร์ประชาสัมพันธ์ สอบถามเกี่ยวกับ ทางวัดมีกิจกรรมอะไรบ้าง อยากร่วมทำบุญอยาก เลี้ยงพระก็โทรมาสอบถามเบอร์นั้นนะครับ ส่วนท่านที่จะสั่งจองวัตถุมงคล ให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หก สาม แล้วก็ หก สี่ นะ สามหมายเลขนะครับ สามหมายเลขด้วยกัน อีกหนึ่งหมายเลขเป็นเบอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ เบอร์ หก สอง เป็นเบอร์ประชาสัมพันธ์ วิธีสั่งก็คือต้องแอดไลน์มาก่อนนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ส่งรายละเอียดส่งหมายเลขบัญชีหลวงพ่อไป มีค่าจัดส่งเท่าไหร่ หรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ วันนี้ยังไม่มีพระมาให้ชมนะครับ วันนี้ยังไม่มีพระมาให้ชม มา บอกรายละเอียดพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านที่อยากสั่งวัตถุมงคล ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้องโอนเงินเข้าบัญชีหลวงพ่อก่อน แล้วก็ส่งรายละเอียดมา ส่งสลิปการโอนเงินมานะครับ แล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรแบบชัดเจนมาเลยนะครับ ส่งมาทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการปริ้นรายการที่ท่าน สั่งมา เอามายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่เพื่อเบิกพระไปส่งให้นะครับ ตอนนี้มีค่าจัดส่ง แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาท ส่วนท่านที่สั่งพระของขวัญองค์ละสิบ บาท หนึ่งกล่องแรก แปดสิบ บาทนะครับ กล่องที่สอง ห้าสิบ บาท กล่องที่สาม ห้าสิบ บาท อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก ยังยังไม่ได้ให้ชมพระ บอกรายละเอียดพี่น้อง เอฟ ซี ก่อน วิธีสั่งวัตถุมงคลนะฮะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ